ทำไมพูดจากับลูกค้าแบบนี้เนี่ย แหม ถือเป็นคนรวยเหรอ
นี่จะถามอะไรนักหนาเนี่ยจะซื้อไม่ซื้อเนี่ย
น้อง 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 ขายอะไรเนี่ย
ดูดิ
มะม่วงเหรอ ลูกเท่าไหร่จ๊ะ
ลูก20
20เหรอ
อืม
เออ หน้าคุ้นๆนะเนี่ย นี่ ลูกคุณโชติหรือเปล่า
อืมใช่
แล้วมาขายอะไรแบบนี้เนี่ย
เอ้าแล้วทำไมอ่ะฉันขายอะไรแบบนี้ไม่ได้เหรอ
ก็ขายได้ ฉันไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย แต่ ฉันสงสัยอะฉันสงสัยว่า รวยขนาดเป็นลูกของคุณโชติอะทำไมมาขายของแบบนี้
นี่จะถามอะไรนักหนาเนี่ยจะซื้อไม่ซื้อเนี่ย
โห ทำไมพูดจากับลูกค้าแบบนี้เนี่ย แหม ถือเป็นคนรวยเหรอ จะขายไม่ขายก็มีกินว่างั้น
นี่ ฉันมาขายของนะไม่ได้มาตอบคำถามใคร จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ
หืม ต่อให้เป็นลูกเจ้านายอ่ะ พูดจาแมวแมวขนาดเนี้ย ฉันไม่ซื้อหรอก
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวรู้เรื่อง
พูดจาแบบเนี้ย ใครไปซื้อเนี่ย
อ้าวเฮ้ยน้อง
ครับ
น้องขายอะไรมั่งอ่ะ
พี่ก็ดูดิว่าผมขายอะไรอ่ะ
อืม
มีสีตายังมาถามอีก
อ่ะ เฮ้ยนี่ลูกคุณโชตินี่
ใช่ แล้วทำไมอ่ะ ฉันขายของแบบนี้ไม่ได้เหรอ
อ๋อเปล่า
ฉันขายเอาสนุกสนุกอ่ะ
เลือกได้ปะ
อืมเอาไหนก็เลือกเลย
เหรอห้าลูกนะ
อืม
อร่อยทุกลูกปะเนี่ย
เหมือนกันแหละ
โหพ่อค้าช่วยหน่อยสิลุง
ตรงนี้ก็ได้นะ
มามามา
เอาปะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อะไร
ตังค์อ่ะ
ตังอะไร
นี่ไงที่น้าถืออยู่นี่ไง
โอ้โหคุณก้าวพวกเราเงินเดือนแค่8-9 พันเองแค่เนี้ยคิดซะว่าเลี้ยงคนงานละกัน คุณก้าวของเราน่ะใจดีอยู่แล้ว
โอ้โหพี่มันคนละส่วนกันให้ก็ส่วนให้ดิขายก็ส่วนขาย
ลูกเท่าไหร่นะ
โล20
นี่แหละ แต่เนี่ย มีอยู่40แต่เอามะม่วงห้าลูกนะถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาเอาเปล่า ได้ไหมอ่ะ เออ
เอามา
แต่แค่เนี้ย
อะไรวะ5 ถุง 40เฮ้ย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 ชนเหรอวะ ไม่ชนนี่หว่า
โอ้โห เป็นรอยนิดนึงเลยเนี่ย
รอยอะไรคุณไม่เห็นมีเลย
นี่ไง เนี่ยรอยเนี่ย
โอ้โหแทบจะมองไม่เห็นเลยคุณ อ่ะผมจ่ายค่าเสียหายให้แล้วกัน
แกมีปัญญาเหรอ ไอ้พ่อค้าข้างถนน แกรู้ไหมรอยเนี่ย ค่าสีค่าซ่อมก็หลักพันแล้ว ลำพังแกขายหมดนั่นน่ะ ยังไม่มีปัญญาชดใช้เลย ทำไมวันนี้มันซวยอย่างนี้วะ เสียเลิกเสียยามหมด
เอาอย่างงี้คุณ ถ้าคุณคิดว่าผมไม่มีปัญญาใช้คุณอะ คุณเอาผลไม้ไปกินดีกว่าปะเอาไปหมดเลย4-5 ถุงอะ อ่ะเนี่ยคุณ ผลไม้เอามาจากสวนของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ปัญญาอ่อนหรือเปล่า ค่าซ่อมหลักพันแกจะเอาผลไม้เน่าๆของแกมาชดใช้ให้ฉันเนี่ยนะ แต่ก็ได้ เอามา
อ่า
อุ๊ย ขอโทษ งั้นฉันไม่เอาแล้วนะ พอดีต้องรีบไปเสนองาน ฝากเก็บด้วยล่ะ เฮ้ยน้อง มีส้มตรงนี้ลูกหนึ่งด้วยอ่ะ มาเก็บดิ
ไหนวะส้มอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนวะ
จะเอาผลไม้มาแลกกับรถฉันเหรอ
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโถเว้ยขับรถอะไรวะ ไม่มีตาเหรอวะ
คุณท่านคิดยังไงให้คุณก้าวไปขายผลไม้อย่างนั้นนะคะ
อ๋อ ฉันว่าจะลองให้เขาหาเงินเองอ่ะ
แต่ดิฉัน คิดว่าขายไม่ได้หรอกนะคะ พูดจากับลูกค้าไม่ดีเลย ขนาดดิฉันยังไม่อยากซื้อเลยค่ะ
เอ้าเหรอ คุณอิ่มมาแล้วเชิญครับคุณอิ่ม
ค่ะ
เชิญครับคุณอิ่ม
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมว่างานก็โอเคดีนะ แต่ผมยังไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างจากเจ้าอื่นเท่าไหร่อ่ะ คุณฝันลองดูสิ
คุณอิ่มคะ ทางเราขอดูออเดอร์ก่อนนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะ ได้ค่ะ
เอาเจ้าก้าว หมดสภาพเลยเหรอลูก
ครับพ่อ อืม
เป็นไง เชื่อพ่อแล้วยังว่าเงินทองมันหายาก แล้วผลไม้ขายหมดไหมเนี่ย
ยังไม่ทันได้ขายเลยพ่อ ดันเกิดเรื่องแล้วก่อน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไหนวะ
จะเอาผลไม้มาแลกกับรถฉันเหรอ
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โถเว้ย
คุณอิ่ม ไม่ต้องรอผมติดต่อไปแล้วนะ ผมไม่อยากร่วมงานกับเซลล์ที่มีนิสัยแบบคุณ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
คุณทำกับคนอื่นผมไม่ว่า นี่คุณมาทำกับลูกผมอีก
ขอโทษค่ะ
คุณปัด
คะ
ส่งแขก
ได้เลยค่ะท่าน
ท่านคะ ฟังหนูก่อนสิคะท่าน ท่านคะ
ไปคุณปัด
ขอโทษจริงๆค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญ
เชิญค่ะ
พ่อ ผมขอโทษนะพ่อ ผมเข้าใจแล้วว่าเงินแต่ละบาทมันหามายากจริงๆอะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เราอะต้องพูดจาดีๆกับลูกค้าด้วย เราจะได้ขายของได้
ครับพ่อ เดี๋ยวไว้ผมจะลองใหม่
โอ้ย ไม่ต้องลองแล้ว ฉันว่าแกรีบเรียนให้จบ แล้วมาทำงานกับพ่อดีกว่า
ครับพ่อ
อืม